ครับ
พี่หนึ่งเนี่ยมีการเปลี่ยนอุปกรณ์อันนี้เป็นการเอามาใช้ครั้งแรกด้วยไหมครับ
ใช่เป็นทางการครั้งแรก ตัวนี้ตัวล่าสุดลายแบบเขาเรียกอะไรนะมีความร็อกขึ้นมาจาก gen ก่อนนิดหน่อย
ใช้แบบครบหมดเลยนะที่วางบนนี้
ถ้ามันไม่ได้ใช้บางทีพี่ก็ไม่อยาก
สวัสดีกับชาว ซี ที ทุกท่านนะครับในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ M Sphere นะครับซึ่งเราจะมาพูดคุยกับพี่หนึ่งวินัยกับ PALMY Concert ทำบุญหวังผลซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปพูดคุยกับพี่หนึ่งนะครับเกียร์ล่าสุดของเขาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ว่าปัจจุบันพี่หนึ่งเขาใช้อะไรกันบ้างโดยเราอาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับว่าตัวไหนปรับอะไรไว้เท่าไหร่นะครับไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราขึ้นไปพูดคุยกันข้างบนนี้กันเลยครับกับ ยู โอ บี Live ด้านบนกันเลยฮะ สวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับน้องแม็กครับ
โหวันนี้ต้องขออนุญาตดูเกียร์ล่าสุดของพี่หนึ่งณวันนี้เนาะ
เต็มที่เลยเต็มที่เลยครับ
อันนี้กับงานของพี่ปามี่เนาะ
ใช่ใช่ฮะ
คอนเสิร์ตที่ชื่อว่าทำบุญ
ทำบุญหวังผล
โอ้โหอันนี้ผลที่ได้นี่อะไรมั้งฮะ
อ่าจริงๆเป็นความเชื่อของของมี่เขาอะจากที่เราเห็นข่าวว่าเขาจะมีต้องไปดูแลคนในครอบครัว
ครับ อ๋อครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเขาคงจะอาจจะไปเห็นอะไรหลายๆอย่างในโรงพยาบาลรามาแล้วรู้สึกว่าเป็นภาระใจอยากจะช่วยตรงนี้เพราะว่า
ครับ อืม อืม
งานนี้คือเขาเรียกอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ให้รามาสมทบทุนในการสร้างตึกหรือแล้วก็ช่วยผู้ป่วยยากไร้
โหเป็นงานที่ดีมากๆเลยนะครับก็ขอให้ผลบุญนี้ได้รับกันทั้งวงเลยนะครับ
ครับ ครับ เช่นกันนะเช่นกัน
ได้ครับโอเคเรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่าจริงๆแอบเห็นในโซเชียลแล้วว่าพี่หนึ่งเนี่ยมีการเปลี่ยนอุปกรณ์นู่นนี่นั่นอันนี้เป็นการเอามาใช้ครั้งแรกด้วยไหมครับ
ครับ ใช่เป็นทางการครั้งแรก
โหนะฮะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยฮะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากกีตาร์ที่พี่หนึ่งใช้ดีกว่า
ได้ได้ครับ
นะครับมีอะไรกันบ้างครับ
จริงๆงานนี้ใช้ใช้สามตัวนะครับก็จะแบบตาม
โห
setlist แบ่ง section กันไปก็จะมีมีไซโตะตัวนี้เอส
อืม อ่า
หกสองสอง
โอ้ตัวนี้
ที แอลวี
สวยงาม
ถ้าจำไม่ผิด
อืม
ทำสิงฮัมนะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกสองตัวจะเป็นธนากร
ครับ โอ้
ก็เป็น signature ทั้งสองตัวตัวนี้ตัวล่าสุดลายแบบเขาเรียกอะไรนะ camo
คาโม
ดัสโซหรือเปล่าไม่รู้อ่า
แบบกึ่งกึ่งทหารอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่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 
อืม
มีความร็อกขึ้นมาจาก gen ก่อนนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ตัว
ครับอืม
original ที่ paint โดยภรรยาพี่อันนี้ใช้มานานแล้ว
โห อุ้ยเรียกได้ว่าฝีมือแบบโหดมากเลยนะเรื่องเกี่ยวกับศิลปะ
ใช่ใช่ของคนนักวาดอันนี้ก็ให้ธนากรก็ช่วยเคลือบเป็นนิดนิดหน่อย
อ่าครับ
เอออะไรอย่างนั้นไป
กีตาร์สำหรับโชว์นี้สามตัวเลย
ใช่สามตัวสามตัว
ครับซึ่งตัวที่หลักๆนี่เป็นตัวไหนนะฮะ
หลักหลักจะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้แหละตัวนี้อันคือจะเรียกว่าหลักก็ไม่เชิงเรียกว่ามันใช้ใช้เยอะสุดแล้วกันอ่าเพราะว่าเราจะไม่มีกีตาร์สำรองเพราะสายมันไม่ขาด
อืม ใช้เยอะสุดอืมแล้วแต่งาน ครับ
พอใช้ D'Addario เอ็น วาย เอ็กซ์ แอล นี่
โอ
ลุยเต็มที่
้ โอ้ย
อ่าลุยเต็มที่เลยทนจริงๆมันทนแบบอือหือ
ลุย อืม พี่หนึ่งใช้สายเบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์เอ่อ เก้าจุดห้า ถึง สี่สิบสี่ ครับ
เก้าจุดห้า โอ้จริงๆเบอร์นี้ต้องบอกว่าหายากด้วยนะ
ได้ทำพอดี
แต่ทำพอดีโอ้เข้าคอนเซปต์พี่หนึ่งเลย
อ่าใช่ใช่ อ่า
จากกีตาร์ไปตรงไหนต่อครับพี่
ครับ กีตาร์ก็จะมาเข้าที่ NUX บี แอท ฮะ Wireless แต่ว่างานนี้ไม่ได้ใช้เป็น
ครับ
Wireless เพราะมันไม่ได้ต้อง
อ่าไม่ต้อง
ต้อง walk around ไม่ได้ต้องเดินไปไหนนะฮะก็ใช้เป็น tuner เพราะมันเป็น tuner ที่ดีมากเหมือนกันแล้วก็เป็น
อ่า
booster ได้ในตัว
ครับ
แล้วก็ จะมาที่วาวว signal มันจะมันจะไขว้ไปไขว้มานิดนึงนะ จะมาที่วาตัวนี้วา
อ่าครับ
ห้าสามห้า คิว mini ตัวนี้
ครับ อ่า
แล้วก็ถึงจะมาเข้าที่ Mooer จี อี พัน
ครับ
นะฮะแล้วก็จาก Mooer ไป Strymon Cloudburst
ครับ
ใช้ Strymon เพราะว่างานนี้เนี่ยต้องการเสียง reverb ที่มัน ambient เยอะมากอะ่ะ
ใหญ่ๆหน่อย
เพราะมันจะมีมีหลายเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรต้องการความ
อืม
healing
ครับ
ของ sound อะไรอย่างเงี้ยเออในนี้มันไม่มีเสียงแบบนั้น
อืม ครับ
อ่าก็เลยเอามาเป็นตัวเสริมช่วยนะฮะ
อ๋อ
ส่วน Lele ก็เป็นก็เรียกว่าเป็น Master Volume Feeling ของมันธรรมชาติมากเลย ปกติพี่เป็นคนเป็นคนไม่ค่อยชอบใช้ volume เท้าในการคุมเลเวล
ครับ
แต่เนี่ยมันมันได้เลยมันกะจังหวะง่ายเขาเรียกอะไรความ linear ของมันปะมันมันเออมันดีมากเลยอ่ะอืม
ครับอ่า คือมันมันองศามันตามจริงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่มันแบบ เนียนอืมอืม
อืม แล้วนี้จริงๆก็เพิ่งเห็นนะว่าพี่หนึ่งก็เปลี่ยนมาใช้ Mooer G E พัน
ครับ ใช่ใช่อ๋อแล้วก็พ่วง
นะครับ
footswitch ของ Mooer ด้วย
อ่านะครับ
เพื่อเพิ่มสวิตช์ของมัน
ครับ
จาก สี่ ปุ่มก็กลายเป็น แปด ปุ่มจะเป็นเป็น wireless
อืมแล้วอย่างตัว Cloudburst นี่คือ loop เข้าไปใช่ไหมฮะ
ตัว Cloudburst ไม่ใช่ฮะ คือจาก Mooer เนี่ยมันไม่มีช่องให้ loop แล้วเพราะไอ้ loop ใช้กับ volume ไปแล้ว
อ๋อ อ๋อเข้ากับ volume แล้ว
ใช่แล้วก็จาก Cloudburst ก็จะไปที่ ดี ไอ Radial Highline ข้างหลังเลย
อืมตัวล่าสุดเลยนี้
ใช่ใช่ใช่ซึ่ง low end มันแบบ
อ๋อ
อืม ถูกต้องมาก
เหมือนไอ้ตัว Radial Highline นี้เขาแบบออกแบบมาใช้ร่วมกับ processor เกี่ยวกับ Multi Effect อยู่แล้ว Level มันเลยได้ได้กัน
อ๋อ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 มันถูกต้องเลยอ่ะสี่พันมันถูกต้องเลย
อืม แล้วตัว Mooer นี่สำหรับโชว์นี้นี่ใช้กี่ preset นะครับพี่
โอ้โห เดี๋ยวนะ ต้องขอดูที่คอม
อุ้ยนี่เอาคอมขึ้นมาด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าบางบางทียังต้อง adjust บางอย่างอยู่พี่ก็จะ
ครับ
สี่สิบเจ็ด แล้วนะ
อ๋อ
จะมาอย่างนี้มันก็ไม่ไหว อย่างนี้มันก็ง่ายกว่า ส่วนใหญ่ก็คือ preset และเพลงครับ
ครับ
จะมีบาง preset ที่
อื
cross บางเพลงอะไรเงี้ย
ม อ่าอุ้ยข้างในนี่ chain ก็จะ
เยอะอยู่นะน่าจะ สิบหก
อ่า in เข้ามาใน chain นี่ก็จะเป็น อี คิว
บางทีก็มี อี คิว บางทีก็ไม่มีแล้วแต่ preset ฮะ จริงๆ พี่ใช้เอ่อ change แบบ serial มาตรฐานเลยก็
ครับ
ผ่านเข้ามาก็เป็นพวก Dynamic Effect พวก Overdrive Tremolo อะไรพวกเนี้ย
อืมครับ
แล้วก็จะเป็น amp สอง amp สลับระหว่าง Clean กับ Drive
อืม
แล้วก็จะผ่าน cab sim ตัวเดียวก็คือเป็น ไอ อาร์ ที่เป็น Signature ของพี่
อ่า
ใช้ตัวเดียวสลับแค่หัวแอม
อุ้ยเสียงดีมาก ไออาร์พี่หนึ่ง
อ่าเพราะเราเราชินเสียงไอ
ครับ
อาร์ ตัวนี้แล้วเพราะ mid range มันถูกต้องแล้วก็จะผ่าน Effect Loop ซึ่งก็คือ volume อ่าแล้วค่อยไปพวก
ครับ
ambient พวก delay พวก reverb หรือแล้วแต่บางงานใช้ตัวนู้นก่อนบางงานก็จะมีแล้วแต่แทรกๆกันมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
อื ม ครับ อืม เพราะฉะนั้นเสียงที่เป็นแบบโมเดลแอมต่างๆเนี่ยเราจะได้ยินจากตัว Mooer จีพันหมดเลยโอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับต่อจาก
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
Highline output สุดท้ายวิ่งไปไหนต่อครับพี่
ก็ไปมิกเซอร์เลยครับ
อ๋อไปมิกเซอร์เลย
อืมใช่ฮะ
นะครับแล้วหลักการการฟัง
อืม
ear monitor ลำโพงอะไรอย่างเงี้ยฟังไง
เอ่อเสียงมอนิเตอร์มันจะมาเข้าที่
Playback
NUX บี เซเว่น Pro
ครับผม
จริง ๆ ตัวเดียวนะครับ อีกตัวนี้พี่พ่วงไว้ให้ tech พี่ช่วยฟังไปด้วยเวลามันเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นเขาจะได้
อ่า
adjust จาก iPad
อื ม
อ่าสถานการณ์สดอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเสียงบางเครื่องอาจจะล้นเกินไปเขาอาจจะได้ยินแล้วก็รู้ใจเราอาจจะลดให้
ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงร้องมากกว่า
ครับ
อ่าบางทีตรงนี้เกิดมีร้องดังขึ้นมา
ครับ
สำหรับเราเวลามันฟังในหูมันจะได้ยินชัดมากเพราะเราฟังไม่ได้เหมือนเขา
อา ครับ
อ่าเขาก็จะลดลงตรงนี้เริ่มพูดเริ่มเบาหรือเงี้ยดันขึ้นดันลง เป็นมนุษย์ automate ช่วยให้พี่
โอ้ <chuckles>
เอออะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอืม
ดีเลยแบบ อัตโนมัติเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วก็แอบสังเกตสายแจ็คพี่หนึ่ง
อันนี้ก็แบรนด์ไทย
อ่า
ไซออกัส ฮะ
ครับอ๋อนี่เป็น signature ด้วยไหมครับ
ยังครับยังครับ Signature กำลังเริ่มทำก็จะเสียงไม่เหมือนเส้นนี้นะกำลัง
อืม
develop ว่าจะให้มันไปทางแบบไหนในราคาที่มัน
ครับ
โอเค
อืม
อืมพี่ไม่อยากให้มันแพง
นี่คืออุปกรณ์ล่าสุดนะฮะที่พี่หนึ่งได้ทำการอัปเดตมานะครับสำหรับเสียงของอุปกรณ์เซตนี้เนี่ยผมเริ่มอยากจะได้ยินแล้วนะฮะ sound หลักๆที่ใช้พี่หนึ่งลองสาธิตให้ฟังสักสองสาม
อืม
sound ได้ไหมฮะ
อ่าหลักๆก็แน่นอนมันก็จะเป็นเอ่อ clean หรือ overdrive อะไรพวกนี้นะฮะ
ครับอืม
อย่างอันนี้ก็เป็น clean tremolo อะไรเงี้ย
อืม
อ่าไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแล้วก็ overdrive แค่แบบดัน gain ขึ้นมาหน่อย อ่าแล้วที่เหลือก็จะเป็นพวก sub patch ในการเปลี่ยนและยก
ครับ
เลเวลเลเวลอะไรขึ้นนิดๆหน่อยๆ เนี่ยดังเบา
อ่า
อ่าดังเบาหรือเพิ่มดีลง delay อะไรพวกนี้ฮะอย่าง
ครับ
preset นี้ก็จะเป็น amp ของของเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่บาง preset ก็จะเป็น amp ที่พี่โปรไฟล์จากตัว จี เอส พัน
อ๋อมีโปรไฟล์ด้วย
อืมอืมเอามาใช้เพราะมันสามารถจะเอาไฟล์ที่เรียกอะไร จี เอ็น อาร์ ป่ะเอามาใส่ได้มันก็แล้วก็เพิ่ม
ครับจี เอ็น อาร์
ability ของมันได้ได้เยอะมากพอสมควรอยู่ สมมติถ้าเป็นเสียงประเภท อันนี้ก็เป็น drive แบบประมาณนึง กับพวกบรรดาเซตเพลงเร็วหน่อย อันนี้น่าจะเป็น amp ที่อ่ะ amp ที่โปรไฟล์มา ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่า
ครับ นี่โปรไฟล์มาจาก amp อะไรนะครับพี่
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น Friedman นะครับ Friedman ที่อยู่ใน
อ่า
Line ซิก Helix หรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณนี้แหละเออเออ
อ๋อโคนใหม่อีกที
ใช่ใช่จมอีกทีหนึ่งเพราะเล่นอันนั้นจนชินเออ
โอ้
คือสังเกตเวลาไอ้พวกเสียงพวกนี้เวลามันอยู่ใน device ที่ไม่เหมือนกันเนี่ย
ครับ
มันจะมี มีความไม่เหมือนกันอ่ะพอมันเราชินกับบางอย่างก็ลองมาทำดูก็มา adjust นิดหน่อยเฮ้ยมันเออมันได้
ครับ อืม
อืม phaser อะไรพวก หลักๆประมาณนี้ครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรฮะ
แล้วมีเสียง clean ด้วยไหมฮะพี่
เสียง clean มันจะต่างๆกันไปเล็กๆน้อยๆนะฮะที่อย่างอย่างซ่อนกลิ่น อันนี้ก็จะแบบ delay เยอะนิดนึงเออ
โอ้ แล้ว delay มีการเด้งซ้ายขวาอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่เพราะคราวนี้ต่อเป็นสเตอริโอฮะโอเคอืม
โอ้ซาวออกมาแบบดีเลยนะครับ
อะไรประมาณนั้น
อันนี้คือที่ได้ยินก็คือจะเป็นแบบเสียง amp และก็
อืม
delay อะไรอย่างเงี้ย phaser ก็คือจบในเครื่อง
ใช่ใช่
ก็จะมีฉีกออกมาก็อาจจะมี reverb ตัวหนึ่ง
ใช่ reverb เท่านั้นเองครับกับวาวว
นะครับ ครับกับวาวา
เพราะว่าตัว expression ของเขาอ่ะบางทีก็เป็นคุมเอ่อเลเวลสำหรับบาง
ครับ
preset บาง preset ก็คุมเลเวลของ delay
อ๋อ
อ่าอะไรอย่างนั้น
เรียกว่าพี่หนึ่งก็จริง ๆ ก็ใช้แบบครบหมดเลยนะที่วางบนนี้
ใช่ใช่ครับเท่าที่จำเป็นคือถ้าถ้ามันไม่ได้ใช้บางทีพี่ก็ไม่อยากจริงๆตอนแรกที่เซตอ่ะมันจะมีบางก้อนที่ต้องใช้เพิ่มแต่นี่พอ
นะครับ
Final List ออกมาปั๊บเสียงนั้นมันไม่ต้องใช้แล้ว
ครับ อืม
มันมันมันเป็นเสียงที่เอ่อ จี พันไม่มี
ครับ
อ่าแต่มันไม่ต้องใช้แล้ว
อืม
ตอนแรกมันจะใช้อยู่เพลงเดียว
ครับ
อ่านี่ไม่ต้องใช้แล้วก็โอเคก็ง่ายง่าย
ครับ อืม
อืม
แล้วบอร์ดนี้ทั้งบอร์ดนี้น้ำหนักเยอะไหมครับ
พี่ว่าเบากว่าเดิมนะเพราะว่าด้วยบอร์ดของ
อ๋อเบากว่าเดิม
Rockboard มันก็เบาอยู่แล้วป่ะ
ครับเบามาก
อ่ามันค่อนข้างเบามากอยู่แล้วเพราะด้านหลังมันก็จะมีแค่ ดี ไอ กับ
อืม
Power Supply Vitus แค่นั้นเอง
ครับ เซตนี้เหมือนแบบว่าพร้อมใช้งานแล้วก็เคลื่อนที่ได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โฮนะครับ
คือจริงๆถ้าไม่ได้ใช้พวกนั้นก็มันก็เล็กลงไปได้อีก
โหวันนี้เรานะฮะได้พาทุกท่านมาชมเกียร์พี่หนึ่งครับ ล่าสุดอัปเดต สองพันยี่สิบห้า
อืมอืมอืม
นะครับโหสนุกมาก ๆ เลยนะฮะเดี๋ยวอาจจะมีการเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ตอน Sound Check นิด ๆ หน่อย ๆ นะฮะให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ซึ่งวันนี้ผมนะครับ Max ซี ที ต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งเป็นอย่างมากนะครับที่
ยินดีครับ
มาแชร์นะครับ ความรู้ต่างๆ
อืม
แล้วก็อุปกรณ์ล่าสุดนะครับ
ครับ
ของวันนี้นะครับ ขอบคุณมาก
โอเค
ๆ เลยครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ได้ครับถ้างั้นพร้อมแล้วเราไปชมการ Sound Check กันครับ
One, two, three, four. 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 One, two, three, four.
One, two, three, four. One, two, one, two, three, four. One.
ปักไว้แทนที่ดอกไม้ ส่วนห้องที่สามมีอ่างอาบน้ำและเตียง king size เตรียมพร้อมผ้านวมพื้นใหญ่ ไว้คอยบอกเธอฝัน
One,
ดี
two, three, four.
ปรารถนา แต่เธอ ใจดวงน้อยยังคงเฝ้าคอยเธออยู่เสมอ รอเพียงคำว่ารักจากเธอ อยากเสนอจะยกให้เธอทุก
One, two, one, two,
ใจ
three, four.
ปรารถนา แต่เธอ ใจดวงน้อยยังคงเฝ้าคอยเธออยู่เสมอ รอเพียงคำว่ารักจากเธอ อยากเสนอจะยกให้เธอทุกคน
One, two,
ใจ
three, four.
คิดถึงเธออีกแล้วไปที่ โอ้ อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดความจริงให้เธอรักฉัน อยากจะร้องความในคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้องให้ดังว่าฉันนั้นดีใจ ที่เธอได้บอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป ทำอย่างไรให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้า ฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ โอ้ ชาดาดาดาชาดา อยาก
One, two, three. One, two, three, four. One, two, one, two, three, four. One, two, one, two, three, four.
มองมองมองว่าฉันไม่มีใครบอกเธอ ได้ ความรักเลย ฟังฟังฟังเห็นเธอมีใจ ได้ ฉันยัง ใจ เธอนั้นรอเธอนั้น รัก ยังทำเหมือนเป็น อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที ว่าไม่รักแค่นี้แล้ว ก็ไม่รู้ว่าเธอ เธอที่คิดยังไง ความรักนั้นฉันไม่มีใครบอกเธอ ได้ ความรักเลย มันมันมันเห็นเธอมีใจ